สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแต่งหน้ากันแล้วนะจ๊ะอุ๊น่ากินนะ นี่กูเคล็ดลับความหน้าใสอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือต้องกินน้ำให้เยอะๆนะคะทุกคนนี่ก็จะใช้เครื่องสำอางที่ได้มาจากเมื่อวานแบบส่วนมากนะคะ ก็ได้มาเยอะอยู่หน้าพันหกอ่ะ ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ของเพอริเพอร่าเบอร์ศูนย์หนึ่งนี่เอง เอาเอาเอาอย่าจริงเว้ยเหย็ดแม่มน้องก็จะเป็นสีขาวนะคะ ไอ้ถุงนี้อ้าว คลิปหน้าก็แล้วกันเจอพวกแบบ dolly eye มาเยอะมากอะนี่นะจ้าของคิวเพจ อ๋อ มันเป็นอย่างงี้ จุ่มจำจิ้มใจ จุ่มจำจิ้มใจ วันนี้ไปอ่านหนังสือมานะจ้า ไปตั้งแต่สิบโมงเลยฉันก็ไม่เอาโทรศัพท์ไปเลยนะจ้าตอนแรกก็ว่าวุ่น ทีหลังก็เอออยู่ได้นะ เหมือนกับการที่ไม่มีเธอเราก็อยู่ได้เหมือนกัน วันนี้ใช้รองพื้นอะไรดีนะ ไม่ได้ซื้อมา Oriental ตอนที่อยู่ทานพานาปอชอบใช้มาเพราะวิ่งเรามันไม่หลุด หน้ามันช้ำเป๊ะมากทุกคนทุกคนเมื่อวานนั้นฉันแรงเรื่องไอ้บ่าวนั่นใช่ไหมที่แบบมันชอบส่งรูปกระจู้มาให้ดูอะไรเรื่องทีเนี่ย มันมาคอมเมนต์ด้วยบ้ามากอะ แต่คอมเมนต์แบบสุภาพดีๆเลยนะ ไม่ได้คอมเมนต์เลอะเทอะเพื่อนเราก็โดนเหมือนกันแบบโดนนางส่งรูปให้ดูเลยแบบนั้นแล้วเพื่อนแล้วก็จำได้แล้วเพื่อนก็มาคอมเมนต์ใช่ไหมแล้วมันก็ลบออกเลยอะมันกลัวเพื่อนเราเว้ยแต่มันไม่กลัวเราฉันชอบสีชมพู อันนี้เป็นของโซแกรมนะคะทุกคน เย็ดแหม คาดมาเป็นซี่ศูนย์ซองนะคะทุกคน มันเป็นเนื้อแบบเหมือนเนื้อครีมครีมอะค่ะ พี่ชัดเกินไปปะทุกคนอยากรู้ไหมทำไมฉันนาไส้ฉันจะบอกให้ก็ได้สองกระมล แอบกระซิบว่ามีเทน่าช่อง อย่าลืมมาหาตำจริงๆวันนี้ฉันอยากแบบออกไปตอแหลมากแต่ฉันออกไปตอแหลมาแล้วไงอุ้ยไม่สิไม่ได้ออกไปตอแหลคือออกไปอ่านหนังสือ ออกไปอ่านหนังสือจ้ะ ก้าวันนี้นะคะแบบแต่งไปเลย ฉันก็จะเอาซี่นี่มาใส่นะจ๊ะ ดูวิงวิงป้าโรแมนตลับนี้เบอร์ศูนย์สามนะคะทุกคนวุ่นวายไปหมดดินสอเขียนคิ้วแบรนด์กระต่ายอันนี้ก็คือของโทกี้นะคะทุกคนและเราได้อายไลเนอร์ของแบรนด์โทกิมาเหมือนกันนะจ๊ะเหย็ดแมวออยาชิบให้ ฉันว่าได้ชี้กลองจ้าอันนี้ เอาออกอยาก เออกูก็มีความฉลาดอยู่นี่หว่า เขียนยังไงก็ได้ให้มันรับกับตาเราถึงมันจะดูสวยมากแค่นี้เลยค่ะทุกคนแบบปอไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายขนาดนั้น คือเสียงอีกาแบบ เธอดังมากเลยนะเธอจะกาเลี้ยงหนาไม่ได้เล่นมุกอะไรเลย เด็กตีกันละมั้ยอะนุ มารินดา หัวใจแพ้ภัยสิบ่เจ็บเราใช้แปรงนะคะ เกลี่ยให้มันฟุ้งๆนะคะ อินทูดี้ไหม อินทูดี้เนาะน่าลองอ่ะ เออ อันนี้เป็นที่เขียนขอบตานะคะ เขียนขอบตาข้างในอ่ะ คาดไรอ่ะ คนตา contour วันนี้ฉันจะใช้ contour แบบฝุ่นของซิวันนาคือน่าสงสารมาก ฉันไปห้ามันมันไม่มีแรวอะเมื่อก่อนอะฉันตลกมากเธอแบบฉันคิดว่าเมืองกรุงอะจะไม่ได้ยินเสียงนกเสียงไม้เสียงเสียงอะไรเนี่ยเสียงพวกเนี้ยเสียงสรรพสิ่งเสียงสัตว์ทั้งหลายอะฉันคิดว่าฉันนั้นจะไม่ได้ยิน ถ้าอยู่ในเมืองกรุงอะนะคิดว่ามันมีแค่บ้านนอกกับมึงเสียงไก่เสียงอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายเหยียดแม่นะหูว่าบ้านกูแล้ว นี่ไอ้นกเปรตนี่ บ้านฉันก็ยังมาในเมืองยังเจอแล้ว อันนี้ของแบรนด์โทกี้แล้วนะจ๊ะ โทกี้ต้องเข้ากูละละ เอาจริง เจอลิปอันนี้ไม่ได้จะใช้ตรงนี้นะจ๊ะ กลอดไว้ไปทากับลิปตัวอื่น ของเมเบอรีนนะคะ สีดำทุกคนเมื่อวานเราไปห้าเสือมันไม่มีแล้วอะมันหมดแล้วจริงๆหรอ ยอมไม่ได้นะแบบนี้คือยอมไม่ได้ต้องออกไปใช้ชีวิตแหละ คูดีอ่ะ เป็นกันแดดตัวนี้แบบจะบอกว่ามันหอมมาก feel แบบลูกคุณนูอะไรเงี้ย ก็คือปอจะไม่ชอบแบบชายน้ำหอมใช่ไหม บางทีอ่ะคนข้างๆเรามันชุ่น บางคนมันแพ้น้ำหอมอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกเป็นแบบพวกโลชั่นอะไรแบบนี้ มันจะไม่ได้แรงมากจนเขาแบบเวียนหัวหรือว่าไปทำอะไรในพื้นที่สาธารณะเราไม่รู้เลยว่า คนคนนั้นอ่ะเขาแพ้น้ำหอมหรือเปล่า ก็เลยเลือกเป็นการใช้แบบพวกโลชั่นในห้อม แต่ไม่ได้ชุ่น และแต่งตัวอยู่บ้านก็คือแบบว่า คือการที่เราอยู่บ้านเราก็ต้องสวยนะคะ ต้องเป็นคนสวยไว้ก่อนค่ะ
กูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใคร มึงต้องรักแต่กูนะ มึงต้องมีแต่กูนะ มึงต้องเป็นแฟนกันกับกูนะ